Sandwich นั่นเองค่ะ Sandwich คืออะไรทุกคน ความหมายก็คือจากจุดที่แหว่งหนึ่งจุดค่ะ ให้เราอ่านข้างบนสักหนึ่งประโยค อ่านข้างล่างอีกสักหนึ่งประโยค แล้วค่อยประกบเหมือนกับ Sandwich นั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ at a restaurant นะคะ เกิดขึ้นที่ร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะ เป็นทิมกับเอมี่คุยกัน ไปดูกันเลยค่ะว่าข้อ สี่ เขาคุยกันว่าไงนะคะ แน่นอนค่ะทุกคนค่ะทิมบอกว่า Are you done with your dinner นะคะทุกคนค่ะ Are you done ตรงนี้ต้องแปลดีๆนะคะ ไม่ได้แปลว่าทำนะคะ แต่แปลว่าเสร็จ ความหมายก็คือเธอเนี่ยทานข้าวเย็นของเธอ ทานดินเนอร์ของเธอเสร็จหรือยัง แล้วก็ตอบว่า let's go home งั้นกลับบ้านกันนะคะฉะนั้นอันนี้เป็นช่วงท้ายของการทานอาหารแล้วเห็นไหมคะจะ go home แล้วทุกคนนะคะแสดงว่าต้องเป็นช่วงท้ายๆของการกินอาหารที่ร้านแล้วนะคะ ทิมนะคะจะถามว่าอะไรตรงนี้นะคะ ทิมจะถามว่าอะไรนะคะ แล้วเอมี่ก็บอกว่า no more than twentyบาท no more than แปลตามตัวก็คือไม่มากไปกว่า ยี่สิบ บาท ความหมายก็คือไม่เกิน ยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ ไปดู choice กันค่ะนะคะอ่ะ choice ที่ หนึ่ง บอกว่า what currency do they accept นะคะทุกขณะคำว่า currency มีความหมายว่าค่าเงินนะคะค่าเงินนะคะใครไม่รู้จดความหมายค่ะนะคะ currency แปลว่าค่าเงิน เช่นประเทศไทยใช้เงินบาทสหรัฐอเมริกาใช้ดอลลาร์ถูกไหมฮะ บางประเทศใช้เงินเยน ใช้เงินหยวน ใช้เงินกีบ ใช้เงินดองอย่างนี้ไหมฮะ อันนี้เขาเรียกว่า currency นะคะ แต่เขาถามเรื่องค่าเงินปะไม่ได้ถาม ข้อนี้ก็เลยเอาหรือไม่เอา ไม่เอาค่ะ ผิดค่ะอ่าข้อหนึ่งนะจะแปลว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขารับค่าเงินแบบไหนนะ accept แปลว่ารับนะ เขียนความหมายนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ถูกนะคะหรือจะเป็นข้อที่สอง พี่วันชอบข้อที่ สอง มากทุกคนเพราะว่าอะไรนะคะทิมบอกว่า what is the price of this dinner? Price แปลว่าราคาค่ะอ่า price แปลว่าราคาความหมายก็คือ มื้อเย็นมื้อนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วเพื่อนบอกว่าไม่เกิน ยี่สิบ บาทหรอก ทุกคนกินอะไรคะยังไม่เกิน ยี่สิบ บาท กินน้ำเปล่าข้าวเกรียบแค่นี้หรอนะคะมันคงไม่ใช่นะคะข้าวเย็นมันต้องเกินกว่านี้นึกออกไหมคะมันไม่มีข้าวจาน ยี่สิบ บาท มันไม่มีนะคะแสดงว่าอันนี้ไม่ถูกค่ะ ไม่ใช่ price ของ dinner นะคะผิดค่ะอ่านะคะหรือจะเป็นข้อที่ สาม ข้อที่ สาม พี่วันก็ชอบนะ เพราะข้อที่ สามเขาบอกว่า how much money do you have? คุณมีเงินเนี่ยเท่าไหร่อ่าทุกคนหา have แปลว่ามี money แปลว่าเงิน how much คือเท่าไหร่นะ คุณมีเงินเนี่ยเท่าไหร่นะคะแล้วเอมี่ก็บอกมีไม่เกิน ยี่สิบ บาท <laughs> นะคะช่วงนี้มีเงินไม่เกิน ยี่สิบ บาท ทุกคนหา ยี่สิบ บาท พกมาไม่เกิน ยี่สิบ บาทหนูว่าใช่หรือไม่ใช่ คงไม่ใช่ค่ะนะ อันนี้มันตลกไปหน่อยนะคะ ไม่ถูกค่ะนะคะอืมหรือจะเป็นข้อที่ สี่ นะคะ ข้อที่ สี่ บอกว่า what is the parking fee นะคะ what is the parking fee ทุกคนนะคำว่า fee ตรงนี้ระวังให้ดีนะคะ ไม่ใช่ฟรีที่หมายถึงฟรีไม่ต้องจ่ายนะคะอ่านะคะ โจทย์ข้อนี้ให้คำว่า fee มา F E E นะคะ fee มันไม่ฟรีคือภาษีที่ต้องจ่ายนะทุกคนนะ fee ที่เราเห็นในโจทย์มันไม่ฟรีนะคะมันคือสิ่งที่เราต้องจ่าย fee คำนี้แปลว่าภาษี หรือค่าบริการค่าธรรมเนียมก็ได้ค่ะนะ parking fee ก็คือค่าจอดรถนั่นเองค่ะนะคะเออค่าจอดรถมันเท่าไหร่อ่านะคะค่าจอดรถมันเท่าไหร่ แล้วเพื่อนก็บอกไม่เกิน ยี่สิบ บาทหรอก เอ๊ะ ก็น่าสนใจอยู่นะ มีข้อที่ดีกว่านี้หรือเปล่าไปดูข้อ ห้า ค่ะนะคะข้อ ห้าเขาบอกว่า how much of a tip should we leave นะคะทุกคนเคยได้ยินคำว่า tip ไหมคะ ทิปก็คือเงินทิปอะค่ะเงินทิปที่เราให้แบบพนักงาน เวลาที่เรากินเสร็จนะคะนะคะฉะนั้นข้อ ห้า ความหมายก็คือ เราควรจะทิ้งเงินทิปเนี่ยเงินทิปเนี่ยให้สักเท่าไหร่ดี แล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่เกิน ยี่สิบ บาท หรือว่าข้อนี้ตอบ choice ไหนคะสี่หรือ ห้า คะ ตอบ choice ที่ choice ที่ ห้า นั่นเองค่ะ เพราะช่วงท้ายของการทานอาหาร ก็ต้องทิ้งเงินให้พนักงานถูกไหมคะเป็นทิปให้พนักงานถูกไหมคะยังไม่ได้พูดเรื่องที่จอดรถตอบ choice ที่ ห้า มั่นใจค่ะนะคะอ่ะวงไปเลยนะคะงั้นไปต่อกันที่ข้อที่ ห้า ค่ะนะคะแล้วไงต่อ โอ้โห ให้เงินพนักงาน ยี่สิบ บาทนะทิ้งเงินให้ ยี่สิบ บาทนะคะทีนี้ทิมก็เลยบอกว่า Why do you think that ทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นล่ะทำไมเธอถึงคิดว่าให้ ยี่สิบ บาทพอล่ะ แล้วทิมจะถามอะไรต่อตรงนี้อ่าแล้วทิมจะถามอะไรต่อ แล้วเอมี่บอกว่า no not at all ไม่ไม่เลยนะ ไม่ไม่เลย อะไรว่าไม่ไม่เลย อ่านต่อนิดนึงค่ะทุกคนหานะคะเอมี่บอกว่า the service was slow การบริการคือช้ามาก สั่งไปเนี่ยต้องรอประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าอาหารจะมานะคะการบริการมันช้ามาก ให้ ยี่สิบ บาทพอ แล้วก็ยังขยี้ต่อเนี่ยนะว่า ซุปที่ส่งมาเนี่ยก็ cold ก็เย็นมากนึกว่ากินน้ำแข็งนึกออกไหมฮะฉะนั้นทิ้งเงินเนี่ยยี่สิบ บาทก็พออะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ค่าทิปพนักงานเนี่ยแค่ ยี่สิบ บาทก็พอ ตรงนี้ทีมจะถามว่าอะไรไปดูค่ะอ่านะคะมาทุกคนหา choice แรกบอกว่า isn't isn't that too little ความหมายก็คือ นั่นมันไม่ little ไปหน่อยหรอ little แปลว่ามากหรือแปลว่าน้อยคะแปลว่าน้อยค่ะ ความหมาย choice นี้ก็คือ มันไม่น้อยไปหน่อยหรอ ให้ ยี่สิบ บาทเนี่ย มันไม่น้อยไปหน่อยหรอ แล้วเอมี่ก็บอกว่า ไม่ไม่น้อยหรอก บริการก็ช้า ซุปที่ส่งมาก็เย็น หนูว่าใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอบข้อที่ หนึ่ง ไปเลยค่ะนะคะตอบข้อนี้เลย ฉะนั้นบอกตรงนี้ไว้เลยค่ะ ถ้าพนักงานบริการดี เราก็พร้อมฟาดให้ทิปหนักๆ ให้ทิปเยอะๆ ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดบริการไม่ดีก็ให้ little ให้ไปนิดเดียวก็พอค่ะ